มีลุ้นสละโสดครบรอบ แปด ปี บ้านที่เกาหลีของหมากคิมควงหวานรับลมหนาว หลุดข่าวดีค่ะ อาจจะซุ่มเตรียมงานวิวาห์เร็วๆนี้หรือไม่ บ้านพักที่เกาหลีของหมากและคิมคู่รักร่วมช่องกว่า แปด ปี สวีทหวานสวมหมวกไหมพรมคู่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการที่สวีทกันสุดๆค่ะสำหรับหมากปริญและนางเอกสาวอย่างคิมเบอร์รี่แอนเทียมซีรีหากใครเป็นแฟนคลับทั้งคู่จะรู้ดีว่ามักจะออกทริปไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันบ่อยครั้งค่ะ แถมยังถ่ายภาพเซตกลางทุ่ง เรียกได้ว่านอกจากความสวีทแล้วเนี่ยยังมีความสวยสุดๆไปเลย งานนี้หนุ่มหมากและสาวคิมได้ขอโพสต์รูปคู่แบบรัวๆหน่อยละค่ะ ไม่เกรงใจสาวๆหนุ่มๆที่ยังโสดเลยโดยหนุ่มหมากเองขออวดหมวกไหมพรมที่คุณแม่ของหมากเป็นคนถักให้เองกับมือค่ะ น่ารักมากๆ แบบนี้ตำแหน่งลูกสะใภ้จะไปไหนเสียละคะ งานนี้คงต้องรอลุ้นกันเลยค่ะว่าในทริปครบรอบ แปด ปีของทั้งคู่นี้จะมีข่าวดีอย่างที่เราติดตามกันหรือไม่ รอชมกันเลยค่ะ